คุณโลกินไหม
วันนี้เราจะมาพบกับน้องฟาและโคโระนะครับ โคโระแมวน้อยแสนสนและน้องฟา สาวน้อยผู้น่ารัก
กิน
ทำอะไรกันอยู่คะ
กำลัง โคโระกำลังหิว
เนาะแบ่งให้น้องแบ่งให้น้องกินดิลูก
แบ่งให้น้องแบ่งให้น้องแบ่งให้น้องกิน
นะมันสนแล้วมันสนแล้วมันสนแล้ว สนแล้วเห็นไหมสนแล้ว
สน โอ้ หนูขึ้นมาทำไมคะ
น้องชื่ออะไรนะ
นี่คือฝีหน้าของน้องเด็กอ้วนแล้วแสนกินเยอะเหลือเกินไหว
โอ้ย แล้วไงต่อั
ว นๆจะเอาแต่กินขนม
เอ้ยนี่เหรอ
ไม่ยอมกินข้าวแบบเป็นอาหารเม็ดเลยเพราะมันแข็ง
เหรอ แล้วไงต่อ มันดื้อป่ะ
ช อบร้องอยากออกมาจากกรง
เหรอ
แต่กรงมันยังกว้างนะกว้างให้มีที่วิ่งเล่นเยอะอะแต่มันก็ยังร้องจะออกมาข้างนอก
เหรอคะ แสดงว่ามันชอบมาหาเรา
โอ้โอ้หนูหิวหนูหิวกินไม่ได้กิน
โอเคเดี๋ยวให้มันกิน
ยังกินไม่ได้ฮะโอ้
โอเค มันร้องโหยหวนแล้ว
เอาของเล่นไหมเอาของเล่น เอาของเล่น โอเคมา
น้องโคโล นี่น้องโคโลจะทำอะไรคะ
เฮ้ยน้องคุโระจะเล่นของเล่น
โอ
ของคุโระ
้
ของน้องคุโระนะคะ ให้อาหารนะ
อ่ะให้มันเล่นหรอ
ให้มันกินก่อนมันหิว มันอยากกินขนมมากเลยนะเนี่ยวันๆเนี่ย ป้าป๋าบอกว่าอย่าเอามาหนูก็เลยไม่เอามา รอป้าป๋ามา
อ่ะ เอาเล่นเลย
มาแล้วน้องแสบน้องเด็กอ้วน
ตอนนี้ผมกับ กายกรรมโคโระนะครับ
<laughs> คุณเราหิว มานี่ มาเร็ว
<laughs>
มาเร็วมาเร็ว
กายกรรมโคโระ ยังอ่ะ
หุ้ยตุ๊กตาของกูโล หายของนาน
เห็นปะ
อยู่นี่นี่เองนั่นจ๊ะเอ๋ เอ๋ ไว้ให้กูโลกัด ตอนคึก ใช่ไหมคะ
ต่อสู้อากาศยานแล้ว
จำตุ๊กตา
ต่อสู้กันอย่างดุเดือดครับ
มันจำตุ๊กตาตัวนี้ได้แล้วมันก็กัดกัดกัด ตอนนี้น้องแมวเด็กอ้วนก็กำลังนอน
นี่คือการฝึกวิทยายุทธนะครับของแมวน้อยโคโร่นะครับ สุดยอดแล้วครับเอาแล้วครับชนะแล้ว
เก่ง
<laughs>
อ่ะมา
อ่ะเล่นกับน้องเลยลูก
นี่คือการสะกดจิตของน้องโคโระ
อืมอืมอ่ะอืม อืม
แย่
อืมอืม
ไม่ได้ โอ้หนูกินแล้วหนูกินแล้วหนูกินเยอะแล้วค่ะ
แงว
เดี๋ยวก็เอาจับเข้ากรงเลย
<laughs>